ครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ใช้รถเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ ปี สองพันสิบสอง ถึงปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ที่เขาเรียกว่าเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ปลาวาฬนะครับ วันนี้มาแนะนำนะครับ คู่มือและอะไรนะครับ ที่เราต้องซ่อมดูแลบำรุงรักษานะครับ ของรถเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ปี สองพันสิบสอง ถึง สิบเจ็ด นะครับ หรือเรียกว่าเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ปลาวาฬนะครับ ครับมาดูในระบบฝาสูบนะครับ ที่มีปัญหาในระบบนะครับ ที่จะต้องซ่อมดูแลบำรุงรักษานะครับ เนื่องจากหมดอายุจากการใช้งานนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำในส่วนของฝาสูบนะครับ ที่จะต้องซ่อมดูแลบำรุงรักษานะครับ ครับ เบอร์เจ็ดนี่นะครับ ก็จะเป็นเบอร์เจ็ดนะครับ แล้วก็เบอร์สิบแปดนะครับ ในส่วนของเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ปลาวาฬนะครับ ที่เจอปัญหาก็คือน้ำมันมันจะออกตรงฝาวาล์วนะครับ ฝาตรงนี้นะครับ ทั้งไอดีและไอเสียนะครับ ข้างบนและข้างล่างนะครับ มันก็จะมีน้ำมันครอบฝาตรงนี้นะครับ เวลาเราขับรถนะครับ ร้อนๆนะครับ ก็จะได้กลิ่นน้ำมันนะครับ จากการระเหยของน้ำมันเครื่องยนต์นะครับ ที่ออกมาจากซีลเบอร์สิบแปดกับเบอร์เจ็ดนี่นะครับ มันจะสะสมอาการไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนคนเป็นมะเร็งนะครับ ครับในระบบนะครับที่เราจะต้องดูแลบำรุงรักษาเมื่อหมดอายุนะครับ ในการซ่อมนะครับ ของเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ ผมแนะนำนะครับ เบอร์เจ็ดกับเบอร์สิบแปดนะครับ เปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยนฝาเบอร์เจ็ดใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนซีลฝาวาล์วเบอร์สิบแปดใหม่นะครับ ทั้งบนและล่างนะครับ มาดูเบอร์เจ็ดนะครับ ในระบบนะครับ เบอร์เจ็ดในระบบก็จะเป็น หนึ่งสองสามหกหนึ่ง เค พี เอช เก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ฝาปิดช่องปรับตั้งวาล์วนะครับ ครับมาดูเบอร์สิบแปดนะครับ เบอร์สิบแปดก็จะเป็นรหัสนะครับ เก้าหนึ่งสามเจ็ดสอง เค พี เอช เก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ โอลิงฝาปิด ปรับตั้งวาล์วนะครับ ครับในระบบเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปลาวาฬนะครับ ที่มันเสียนะครับ ก็เกิดจาก ฝาวาล์วมีน้ำมันเครื่องออกจากเบอร์เจ็ดเบอร์สิบแปดนะครับ เบอร์เจ็ดเบอร์สิบแปดนะครับ เนื่องจากเราไม่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ทำให้สองตัวนี้ครับ ตัวข้างบนและตัวข้างล่างครับ หมดอายุเร็วขึ้นนะครับ เราก็ต้องทำการเปลี่ยนนะครับ เวลาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเบอร์สิบแปดและเบอร์เจ็ดใหม่ทุกครั้งนะครับ เข้าใจนะครับ ผมมีอะไรที่แนะนำนะครับ นี่นะครับ เก้าหนึ่งสามเจ็ดสอง เค พี เอช เก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ เป็นโอลิงนะครับ เป็น ตัววงลีโอลิงนะครับ ครับวงลีนะครับ ส่วนเบอร์เจ็ดนะครับ เบอร์เจ็ดก็จะเป็นเบอร์นี้นะครับ หนึ่งสองสามหกหนึ่ง เค พี เอช เก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็เป็นรหัสแท้นะครับ ใช้แท้นะครับ ไม่แพง ครับ นี่ครับ เป็นฝาวาล์วครับ ใช้ทดแทนกันได้หลายรุ่นนะครับ ครับ แต่ถ้าเป็นพวก เอ็ม เอส เอ็กซ์ ก็จะเป็นสีดำนะครับ นะครับ เวลาเปลี่ยนนะครับ ฝาวาล์วนะครับ โอลิงฝาวาล์วนะครับ นี่ก็จะอยู่ข้างในนี้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ ในระบบฝาสูบนะครับ เป็นโอลิงฝาวาล์วและก็ฝาวาล์วนะครับ เปลี่ยนอะไรทุกครั้งนะครับ เพื่อให้เครื่องยนต์ อยู่กับเราไปนานๆนะครับ ขอบคุณครับ